สรยุทธโพสต์เศร้า ลำดวนสุนัขคู่ใจจากไปแล้ว เรียกได้ว่าหลายๆคนคงจำกันได้ดี เมื่อย้อนไปวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ หลังได้รับการพักโทษ และออกจากเรือนจำ สำหรับสรยุทธสุทัศนจินดา ได้เผยคลิปโมเมนต์ วินาทีที่ได้เจอกับสุนัขสุดรัก เจ้าลำดวนอีกครั้ง หลังจากกันไปนานกว่าหนึ่งปี ซึ่งดูก็รู้เลยว่าต้องคิดถึงกันมาก เพราะลำดวนคอยดมคอยหอม คอยมองเจ้านายตลอด พอสรยุทธเดินไปไหน ลำดวนก็เดินตามไม่ห่างกาย เป็นโมเมนต์ที่น่าเอ็นดู ล่าสุด สิบเก้า พฤษภาคม หกหก แฟนเพจได้โพสต์แจ้งข่าวระบุว่า ลำดวนจากไปแล้วเมื่อเช้านี้ครับ งานนี้ต่างก็มีแฟนเพจเข้ามาแสดงความเสียใจ เรียกได้ว่าถ้าได้เลี้ยงแล้วก็จะรักและผูกพัน เป็นธรรมดา อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจ้า ขอขอบคุณภาพจากคุณสรยุทธสุทัศนจินดา และแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ